สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาถึงวิดีโอ EP สี่ นะครับวิดีโอตัวนี้จะเป็นตอนสำคัญครับ ในการที่คุณทำการติดตั้ง Android Studio เรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องเช็คดูว่าไอ้เจ้า Android Studio ที่คุณติดตั้งเนี่ยมันทำงานได้จริงไหม โดยการให้มันสร้างโปรเจกต์เปล่าๆขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับมันเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าการทำ Hello World สำหรับ Android Studio ครับ สิ่งแรกเปิด Android Studio ขึ้นมา New Project ครับมาทำการสร้างโปรเจกต์ที่เป็นภาษา Kotlin นะครับ โดยการเลือก Empty Activity ตั้งชื่อ name ครับ ตัวใหญ่อักษรตัวแรกเป็นตัวใหญ่ และอย่าอย่าอย่ามีช่องว่างนะครับ ผมได้ตั้งชื่อว่านะครับ Hello อึ่งแล้วกันง่ายๆ เดี๋ยวก่อนนะครับเป็นภาษาไทยก่อนเดี๋ยวนะครับปั๊บเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ Hello อึ่งไป แบบนี้อือฮึก่อนต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อนอ่ะเรียบร้อยครับโทษทีครับมี Hello อึ่งไปแบบนี้ ต่อไปครับตัว package name ครับก็ไม่เอาเอา com example ครับใส่ชื่อตัวเองเข้าไปเลยครับ หรือถ้าคุณมีเว็บไซต์ก็เอาชื่อเว็บไซต์คุณมาใส่ก็ได้ แล้วก็ทำ reverse ไปครับแบบนี้นะครับอันนี้เป็น com มาสเตอร์อึ่งนะครับ แล้วก็ hello อึ่งไป กด next ไปครับ แล้วนั่งคอยครับเดี๋ยวมันจะทำการเริ่มนะครับกระบวนการของการนะครับสร้างโปรเจกต์นะครับ โดยการดาวน์โหลดอะไรบางอย่างที่มันขาดอยู่แล้วก็มาทำการสร้าง พอไปเปิดหน้านี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับให้คุณมองที่มุมขวาล่างเห็นไหมครับมุมขวาล่างเนี่ยมันจะมี process อะไรทำอยู่นะครับ มันก็ทำการนะครับอัปเดตดาวน์โหลดนู่นนี่นั่น ตรงนี้จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับนะครับ เร็วช้าอยู่ที่อินเทอร์เน็ตแล้วก็ความแรงของโน้ตบุ๊กขึ้นนะครับนะครับ รอเขาจนงานจนเสร็จครับนะครับมันก็จะวิ่งติ้ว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 นะครับ มีนี่ import Gradle นู่นนี่นั่น ในการทำงานครั้งแรกเนี่ยจะช้าหน่อยนะครับ ต่อต่อไปถ้าเกิดว่าสร้างโปรเจกต์คราวหน้าเนี่ยมันก็จะไวขึ้น เพราะสิ่งสิ่งนี้มันถูกรวมอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราโหลดจนเสร็จครับ มันก็จะวิ่งโหลดไปเรื่อยๆนะครับรอเสร็จครับใจเย็นๆนะครับเนี่ย import มา แล้วก็แตกออก import มาแล้วก็แตกออกนะครับ จนเสร็จนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพอเราทำการ Hello World จนเสร็จเนี่ยเราก็จะเอาเขาไปทดสอบบน Emulator ของ Google ที่เราทำไว้เมื่อตอนที่แล้วนะครับนะครับ ค่อยๆใจเย็นครับ มี step นะครับ ติดตั้ง Android เรียบร้อยก่อน สร้าง Emulator Hello World ถ้าเครื่องมือของ Android ทำงานสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวเราค่อยไปทำการนะครับ ติดตั้ง Flutter กันนะครับ เราจะเสร็จครับตรงนี้อีกนิดเดียวครับอ่ะเรียบร้อยแล้ว ถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยสังเกตว่าตัวด้านล่างเนี่ยมันจะไม่มีมันจะไม่มี process ละ ทีนี้มาดูการสร้างอ่าไปแล้วก็ไปเปิด Emu ครับ กดที่คำว่า Device Manager ตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอ Emu เราทำไว้กดสามเหลี่ยมครับ มันก็ทำการนะครับ เริ่มบูตขึ้นมา รอให้เขาบูต Emu ขึ้นมาจนเสร็จก่อนนะครับคลิกที่ Device Manager ครับ เดี๋ยวมันจะบูต Emulator ขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้คือพอเร็วก็อยู่ที่ขั้นตอนเครื่องเหมือนกันนะครับ มันก็จะบูตขึ้นมาแบบนี้โป๊ะเรียบร้อยนะครับนะครับรอเขาบูตจนเสร็จก่อนนะครับ โอเค ครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับปั๊บอ่าเราบูตจนเสร็จก่อนนี่นะครับ มันค่อยๆโหลดมานะครับ แบบนี้ ได้นะครับ ต่อไปครับบูตเสร็จแล้วทีนี้วิธีการรันง่ายมากครับมองที่ด้านบนครับเนี่ยมันจะเห็นคำว่าแอป Pixel เอ็กซ์ แอล เอ พี ไอ แบบนี้นะครับ กดสามเหลี่ยมสีเขียวครับ เดี๋ยวมันจะทำการนะครับ เริ่มกระบวนการของการนะครับ build Android นะครับ แบบนี้ รอตัวเนี่ยข้างล่างเนี่ยมุมขวาล่างนะครับ มันเขียนว่า Gradle Build Running รอเขาทำงานจนเสร็จ รอเขาทำงานจนเสร็จนะครับ พอเขาทำงานจนเสร็จเนี่ย เดี๋ยวตัวที่เป็นนะครับผลงานนะครับของโค้ด จะไปอยู่ใน Emulator ละแบบนี้ เราจะเสร็จครับ ถ้ามันขึ้นมาแสดงว่าเจ้า Android ทำงานได้สมบูรณ์ครับ สามารถโค้ดได้ สามารถทดสอบบน Emulator ได้แค่นี้เองนะครับ รอครับ นะครับ ปั๊บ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  นะครับ โอเค มันจะมันจะพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ ครั้งแรก ถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัวที่เป็นนะครับ พร้อมขึ้นมาด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี ผลลัพธ์ของโค้ดขึ้นมาอยู่ที่ Emulator ของเราแบบนี้ครับ น่าจะได้นะครับ นะครับ โอเค น่าจะได้ นี่คือการทดสร้าง Hello World และเอา Hello World ที่ได้ไปทดสอบบน Emulator ครับ นะครับ โอเค น่าจะได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูโอตอนหน้าต่อไปครับ